สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ แปด ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่หอยนางรม อำเภอกาญจนดิษฐ์ ตำบลกะแดะ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี หอยนางรมสุราษฎร์ธานี เป็นสินค้าที่สร้างมูลค่าให้กับจังหวัด ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดให้เป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง หนึ่งท้องถิ่น หนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง กลุ่มแปลงใหญ่หอยนางรมอำเภอกาญจนดิษฐ์ เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพการผลิตในพื้นที่ สามารถเป็นต้นแบบในการรวมกลุ่มเลี้ยงหอยนางรมในจังหวัดสุราษฎร์ธานี กลุ่มเริ่มดำเนินการในรูปแบบกลุ่มแปลงใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันมีพื้นที่เลี้ยงรวม แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไร่ มีสมาชิก สามสิบห้า ราย ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี มกส เจ็ดสี่สามหก สองห้าหกสาม จากกรมประมง หอยนางรมใช้เวลาในการเลี้ยงประมาณ สองถึงสาม ปี จึงสามารถจับขายได้ หอยนางรมจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยเกษตรกรจะคอยเฝ้าดูลูกหอยนางรมเข้ามาเกาะหลักซีเมนต์ที่ปักเตรียมไว้ในทะเล และคอยดูแลไม่ให้มีสิ่งมารบกวนการเจริญเติบโตของหอยนางรม เช่น เพรียง เพรียงหัวหอม หอยแมลงภู่ และหอยเม่น ต่อจากนั้น เมื่อหอยได้ขนาดตามต้องการ น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กรัมต่อตัว จะยกหลักซีเมนต์ ซึ่งสวมหลักที่ปักไว้ในทะเล มาเคาะเอาหอยที่ได้ขนาดมาคัดไซส์และจำหน่ายต่อไป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มสามารถเก็บผลผลิตหอยนางรม คิดเป็นน้ำหนักรวม ห้าร้อยเก้าสิบสอง ตัน ทำให้มีรายได้รวมจากการขายหอยนางรมสด หกสิบแปด ล้านบาท คิดเป็นกำไรรวม สี่สิบ ล้านบาท สำหรับการขับเคลื่อนระยะต่อไป กลุ่มได้วางแนวทางพัฒนานวัตกรรม เพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยง เช่น การเลี้ยงหอยโดยใส่ในถุงตาข่ายแขวนไว้ที่หลักแทนการเฝ้าดูให้หอยมาเกาะที่หลัก การผลิตปุ๋ยอัดเม็ดจากเปลือกหอยนางรม การจำหน่ายหอยนางรมในงานสำคัญของจังหวัดร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ธานี